สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมหาสาระยืนยังเซอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้มีหนึ่งเมนูครับ เมนูเห็ด ทางบ้านผมก็เขาจะเรียกกันว่าเห็ดแคนนะครับ แต่ภาษากลางผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เลยด้วยซ้ำไปครับว่ามันคือเห็ดอะไรครับ ว่าจะทำเมนูอะไร โปรดติดตามครับ นี่ครับผมคือหน้าตาของเห็ดแคนนะครับ ที่เขาเรียกกัน เนี่ยครับ เห็ดแคน ผมก็มันออกตามขอนไม้นะครับ มันออกตามขอนมงขอนไม้ ไม่รู้ว่าเขาเพาะกันได้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ทางบ้านผมมันจะออกตามขอนไม้ จริงๆ นะครับ มันนี่ครับ เป็นเห็ดแคนนะครับ โปรดติดตามครับว่าจะได้เมนูอะไรนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือเห็ดแคนนะครับ แม่ก็ทำการไอ้นี่มาแล้ว ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ ถ้าไม่ล้างทำความสะอาดมันก็จะมีทราย แม่ก็จะนำเครื่องปรุงส่วนผสมใส่นะครับ ก็จะมีแบบเกลือนะครับ นี่ครับ ห่อใบตอง เกลือแล้วก็ผงนัว นี่ครับ นี่ครับ เกลือแล้วก็ผงนัวครับ นี่ ใส่ลงไปพอประมาณนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะมาก นี่ครับ
หั่น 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 ตีนนะ
แล้วก็ใส่ลงไป ใส่แล้วก็ห่อนะครับ ทำการห่อไป
ใส่มีดที่ร้อนที่ดิน ห่อใบตองนะฮะ ไปหมกไฟ
อ๋อ ห่อแล้วก็หมกไฟ นี่ครับ เอาทำ แล้วก็มีไม้ตอกนะครับ บ้านผมเรียกไม้ตอก พัน รัดไว้ รัดตรงอันนี้ไว้ นี่ครับ ห่อ แล้วไปจะได้ตอนแบบนี้นะ
ให้หมกวะเนี่ย
หมก หมกเสร็จแล้วจะได้นะ
ตำน้ำแจ่ว
ตำน้ำแจ่วซะ
ตำพริก
อ๋อ
เอาไปตำ เอาไปตำ
ตำ ไปตำ
นี่ครับ ข้างพุ้นว่าปะ ข้างพุ้น
เอาให้เหรอ
เนี่ย
รวยที่มาข้างนี้เนี่ย แม่นจังนะ
นี่ครับ แม่ก็ทำการเขี่ยถ่าน นี่ครับ ถ่านไฟ เขี่ยแล้วก็เอาทำการมาหมกนะครับ มาหมก หมกไฟ หรือมา ไม่ใช่ย่างนะครับ นี่คือเอามาใส่ในไฟเลยครับ คือเอาใบตองใส่ในถ่าน บ้านผมก็ เขาก็จะเรียกหมก อันนี้คือหมกนะครับ ไม่ใช่ห่อหมกนะครับ ห่อหมกอันนั้นคือนึ่ง นี่ครับ แม่ก็ทำการ อันนี้ไป หมกเข้าไป โปรดติดตามครับ นี่นะครับ แม่ก็จะทำการเอาหอมแดงนะครับ มาจี่ในไฟนะครับเนี่ยครับ คือโยนลงไปใน
ไปมันทึกเรื่องได้
ขี้เถ้าร้อนๆเนี่ยครับ ให้มันสุกนะครับ นี่ครับ โยนลงไปนะครับ ใส่ให้มันสุกครับ สุกเสร็จแล้วก็เอามาปรุงนะครับ
น้ำจ้อยที่นั่นของ
นี่ครับผม
แขนเนี่ย
แม่ก็ทำการเสียบพริกนะครับ เพื่อเอาไปจี่นะครับ จี่พริก เพื่อมาตำน้ำพริกเห็ดแค้นนะครับผม ภาษากลางผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็ดแค้นนี่คือมันเห็ดอะไรนะครับ เพื่อนๆคนไหนรู้จักก็แนะนำด้วยนะครับ ว่าเห็ดแค้นภาษากลางเขาเรียกกันยังไงนะครับ นี่ครับ แม่ก็ทำการเสียบพริก
เท่าไรบ่สิเห็ดเลย
เป็นเห็ดหูหนูใช่ไหม
อันนี้
เห็ดหูหนูเห็ด
เสียบพอประมาณนะครับพริก เผ็ดมากนะครับ
หูเขาเอิ้นภาษาเขาบ่เคยกิน
นี่ครับ
ครับ
เสียบ เสร็จแม่ก็จะเด็ดควันออก นี่ครับ เด็ดเสร็จก็จะเอาไปย่างไฟนะครับ ไปติดตามครับนะครับ นี่ก็เป็นการตำนะครับตำน้ำพริกนะครับ อันนี้พริกที่จี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สุกแล้วแม่ก็ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่ผงนัวลงไป แค่นี้ครับ แล้วก็จะ เฮสตอ ตำโขก เนี่ย โขกให้ละเอียดนะครับ โขกไป นี่ครับผม การโขกลงไป มันก็ออกจะรสชาติ มันหวานป่ะแม่นี่นะ
หวาน
วาดไหม
อ๋อมันเห็ดนี่มันจะหวานๆนะครับ
หวาน
เอาไปห่อหมกนี้ก็ได้นะครับห่อหมกห่อนึ่ง
สั่งผงชูรสอย่างเงี้ยเห็ดอย่างเงี้ยว่าผงชูรสอย่างเงี้ย
นี่นะครับ
รสแล้วเนี่ย
แม่ก็ตำไปตำเสร็จแล้วก็จะเอา
นี่หอมนี่เด้หอมแดง
ไอ อ๋อหอมแดงก็ใส่หอมแดงลงไปอีก
มันว่าไม่ได้นี่
เนี่ยหอมแดงที่จี่ไว้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับอันนี้ ที่เราไปจี่ในถ่านหรือในขี้เถ้านะครับ เนี่ยมันสุกแล้วมันก็เอามาตำด้วยนะครับ แล้วโขลกลงไป เนี่ย โขลกเสร็จเรียบร้อยก็
เห็ดซื้อ
แกะเห็ดที่เราไปหมกไว้นะครับเนี่ยครับ นี่ครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้
นี่น้ำยังคือ
อ๋ออันนี้น้ำเห็ดมันออกนะครับเนี่ย นะครับแม่ก็เอาไปใส่ ในครกเลยนะครับ ยัดใส่เข้าไป นี่ครับ
อ้าวลุกขึ้นมาว่าจะพูดไหมเนี่ยเพิ่นก็เป็นว่าลืม
นี่ครับ ใส่เข้าไป
ที่ก็ไปพ่นเผานกเนี่ย
ใส่เห็ดเข้าไปไม่ต้องใส่น้ำเข้าไปนะครับ
ตามมา
ใส่แต่เห็ดเข้าไป นี่ครับ
เห็ดก็ยังคือน้ำมันออกในห้อง มันจับพริกจับเกลือมันจังซี่
ไม่ต้องจำเป็นต้องใส่น้ำครับ เวลาหมก เพราะว่าน้ำเห็ดมันจะออกของมันมาเองนะครับ
บักเอาไว้เห็ดนี้ราคามันจะแพงนั่น
นี่ครับ
ราคามันแพงกี่เห็ดนี่นะ
ราคาแพงเห็ดนี้
นี่ 50 บาทอันนี้นี่
บ่ค่อยมี
อันนี้ห่อ
ของเคียง
ไอห่อ ที่เห็นอยู่นะครับ คือ50 บาทนะครับ ที่แนะนำไปเมื่อเช้านะครับ ตอนต้นคลิปนะครับ อันนี้คือ50 บาท ไอผมก็ไม่รู้หรอกครับ คือเมื่อก่อนผมก็จะไปหาเก็บเอาเอง เก็บเอาไปตามขอนไม้อย่างเงี้ยครับ มันจะออก แต่มันจะเป็นเพราะขอนไม้นะครับ เฉพาะขอนไม้ ถ้าบางขอนไม้มันก็ไม่ออกเหมือนกัน
หน้าฝนอ๋อจะเอาหน้าฝน
นี่ครับ นี่ครับ แม่ก็ทำการตำลงไปเลยนะครับ โขกๆลงไป โขก ไม่จำเป็นต้องละเอียดนะครับ เพราะว่าเราโขกพริกโขกนี้ให้มันละเอียด แล้วก็ เราโขกเพื่อให้มันเข้ากันนะครับ เพื่อให้มันคลุกเคล้าเข้ากันให้มัน รสชาติให้มันทั่วถึง เนี่ยครับ แม่ก็ทำการโขกไป ถ้าได้ที่ก็จะมาใส่ถ้วยตรงนี้นะครับ นี่ครับ ใส่ต้นหอมผักชีไหม
นี่เลยนะ
ไม่ต้อง
อ๋อ ใส่ต้นหอมผักชีด้วยนะครับ
ไม่ดิ
นี่ครับ
นี่บ่เจอ
เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ ตำเสร็จ รู้สึกว่ามันเข้ากันเรียบร้อย ก็ใส่ต้นหอมผักชีด้วย
ย่างยังไล่นะ สอง
ฮะ
ย่างยังไล่นะหูคุณแม่
นี่ครับ แม่ก็จัดการมีดหมอนะครับ ภาคเหนือเขาจะนิยมกันอย่างนี้ครับ มีด นี่ครับ มีดนายพงนายพราน มีดหมอ มีดอะไร ต่อมีดอะไร เขาก็จะนิยมกันอย่างนี้ นี่ครับ ทำการหั่นไม่จำเป็นต้องละเอียดยิบนะครับ
มันจะไปตำทำไม
นี่เราก็หั่นลงไป ใส่ลงไป พอประมาณนะครับ เยอะไปมันก็จะ นี่แม่ก็ตำ ตำ แล้วก็ สีมันเนาะ
อย่าไปสีมัน
ตำเสร็จก็ชิม
เดี๋ยวตั้งส่ง โอ้
ทำการชิมนะครับ
หลายแกนแล้วหลายแกนแล้วเขาก็จะยืมชัดแกนหนึ่งกัน
นี่ครับ แม่ก็ทำการชิม
คิดว่าเออนี่ จะต้องปรุง
สุดยอดนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากหรือว่าอยากจะทำเมนูนี้ ก็สามารถทำได้ครับ อันดับหนึ่งก็ต้องมีเห็ดก่อนนะครับ เห็ดแล้วก็ ค่อย ลงมือทำนะครับ อยู่ที่รสชาติอยู่ที่คนชอบนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆครับ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจ หาสาระยืนยังเซด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ